เรามีแต่ความสงบไม่มีความรุนแรง พวกเราไม่เอากันใช่ไหมคะ ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ สู้สู้
แล้วจะหยุดความรุนแรงนี้ยังไงบ้างครับ
จะหยุดความรุนแรงก็ขอให้ ค่ะรักกันค่ะ
อ่าเราคิดไงกับกับกิจกรรมวันนี้ครับ
กิจกรรมวันนี้ดีมากค่ะ มีความ รวมพลังกัน มีความรวมพลังกันร่วมมือกันทั้งสตรีทั้งไทยทั้งอะไรรวมกันหมดพวกเราไม่เอาค่ะ ค่ะ ดีมากค่ะ กิจกิจกรรมแบบนี้ดีมากขอบคุณค่ะ
ร่วมกันตอนนี้ไทยอาสาป้องกันชาตินะฮะนำขบวนออกไปแล้วนะครับผ่านบริเวณประธานในพิธีของเราท่านผู้ว่าการจังหวัดยะลาและหัวหน้าส่วนราชการนะครับ และก็เราไม่เอาเราไม่ต้องการนะครับ
ไม่เอา
เราต้องการความสุขสงบในพื้นที่ของ
เอาปรบมือเลยค่ะปรบมือเลยค่ะทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะปรบมือเลยค่ะ
โอ้โหเยอะมาก
ด้วยกันในการปฏิบัติงานในพื้นที่กับท่านเช่นเดียวกันค่ะลำดับต่อไปนะคะจะเป็นขบวนของศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองยะลานะคะหรือสปกอำเภอมาจากหลากหลายส่วนกลุ่มองค์กรนะคะ
ครับผม ปฏิบัติการอำเภอเมืองยะลา ครับผม ถัดไปนะฮะก็จะเป็นบัณฑิตอาสาพัฒนามาตุภูมินะครับก็เป็นอีกหนึ่งพลังสำคัญที่
ด้วยในการดำเนินงานนะคะในเรื่องหลายๆเรื่องโบกไม้โบกมือเลยค่ะน้องบัณฑิตคะโบกไม้โบกมือให้กับพี่ๆสื่อมวลชนหน่อยค่ะเดี๋ยววันนี้ภาพของเรานะคะจะออกสื่อไปทั่วโลกเลยนะคะเนื่องจากว่าเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะอาจารย์เป็นเดือนแห่งการรำลึกถึงวันสตรีสากลนะคะดังนั้นจังหวัดยะลาเราก็มีกิจกรรมในการร่วมพลังสตรีด้วยน้องๆนักเรียนนะคะหนูๆลูกๆหลานๆนะคะวันนี้ก็ออกมารวมพลังนะคะไม่เอาความรุนแรงนะลูกนะเราไม่ต้องการความรุนแรงในพื้นนะคะจากศูนย์ปฏิบัติการอำเภอเมืองยะลานะคะเป็นทีมเจ้าหน้าที่นะคะเป็นทีมเจ้าหน้าที่จากศูนย์ปฏิบัติการวันนี้
ใช่แล้วโบกไม้โบกมือหน่อยนะฮะ ค่ะ ใช่แล้ว ครับผม น้อยแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะฮะ
จชตต้องเป็นเราก็มีสิ่งดีๆมากมายนะคะอาจารย์ที่จะมาร่วมแสดงด้านอื่นๆนะคะที่มาร่วมแสดงพลังนะคะต้องขอบพระคุณณโอกาสนี้และที่สำคัญนะคะเราก็ต้องขอบพระคุณสื่อมวลชนนะคะที่ให้ความกรุณานะคะในการ
ครับผม ครับผม ทุกแขนงกันเลยนะสำหรับ
ที่นะคะเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับทุกส่วนราชการนะคะที่เรามาร่วมเดินในวันนี้นะคะซึ่งที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็มีประชาชนร่วมกันประมาณ หนึ่งพัน คน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ค่ะไม่ต้องการพวกเราสตรีไม่เอาความรุนแรงใช่ไหมคะ ใช่ ไม่เอาความรุนแรงค่ะสตรีไม่เอาความรุนแรงไม่ชอบค่ะ
<laughs>
บ๊ายบาย
ว่าจะเชิญ
ไปแค่แค่เที่ยงนี่เลยนะ